สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ กุ้งผัดกะหล่ำปลี <laughs> Fried prawn with the cabbage เริ่มแรกกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันก่อนเลยค่ะ แต่ว่าเราใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียว เจียวกระเทียมให้หอม เท่านั้นละค่ะ กระเทียม ก็ต้องเหลือง ผัดกระเทียมก่อนนะคะ ให้มันออกสีเหลืองๆน้ำตาลอ่อนน่ะ ผัดกระเทียมให้หอม วันนี้ก็ตื่นสายทุกวันเลยค่ะ ตื่นสายทุกวันเลย พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ กะหล่ำปลีนี้ล้างให้เรียบร้อยนะคะ กะหล่ำปลี มันเป็น กะหล่ำปลีหัวเล็ก ให้ออกเหลืองเลย จะเห็นความเหลืองไง กะหล่ำปลีของเรานี่ต้องล้างเบกกิ้งโซดา น้ำหนึ่งลิตรต่อหนึ่งช้อนชา เริ่มเหลือง ไปทางไหม้ <laughs> ก็ผัด ใช้มือจะสะดวก ของเราจะทำกับข้าวแบบรีบๆ รีบทุกวันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างหม้อ เราก็ใส่ผักอีกอย่างหนึ่ง แครอท สีสันมันจะเพิ่มสีสันให้ดูโอเคขึ้น ทีนี้ก็ใส่น้ำปลา เคยกินกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาไหมคะ ว่ามันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาก็ง่ายๆเลยกะหล่ำปลีแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเองค่ะ แต่เราใส่กุ้งด้วยวันนี้ เป็นกะหล่ำปลีผัด กุ้ง กะหล่ำปลีผัดกุ้ง ใส่น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ บางคนชอบนี่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ชอบ รสชาติที่ ออกเค็มนิดนึง แต่ของเรานี่ออก รสชาติจะมาออก ปลาเล่มปลาเล่มเค็ม หวานนำนิดนึง <laughs> บ้านเรามีลูกสาว มีเด็กอะค่ะ ส่วนมากจะชอบกินออกปลาเล่มปลาเล่มหวาน ปลาเล่มปลาเล่มเค็ม แล้วก็ชอบนุ่มอีกเหมือนเดิม ใส่น้ำตาล กะหล่ำปลีมันหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ใส่น้ำตาลแค่ ครึ่งช้อนโต๊ะพอ ก็ผัดไปเลยค่ะ เพื่อให้นุ่มให้เด็กกินได้ เราต้องปิดฝา ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอะค่ะ ให้มันนุ่ม ปกติก็จะกินแบบนุ่มๆ ซอฟต์ๆ แล้วก็ใส่กุ้ง ให้ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ กุ้งของเรานี่แช่อยู่ในน้ำ ก็คือใส่น้ำด้วย แล้วใส่กุ้งแล้วก็ไม่ต้องคนแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาสุก ปล่อยให้เขาสุกแบบ เรียงๆหน่อย อย่าให้ตัวงอ <laughs> ถ้ากุ้งตัวงอแล้วมันจะไม่สวยเลย เพื่อให้เร็วขึ้นก็ปิดฝานะคะ แล้วมากลับตัวกุ้งให้สุกทั่วๆ บางทีใส่น้ำน้อยไปเนี่ยมันจะไม่ถึงตัวกุ้งเราต้องมานั่งกลับ กลับตัวกุ้ง กลับด้าน ถ้าน้ำน้อยไปก็ใส่น้ำซุป น้ำซุปหัวกุ้งไปก็ได้ น้ำน้อยไปใส่น้ำซุปนะคะ โอเค ผัดไปสักแป๊บ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณสามนาทีนี่ก็โอเคแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ กะหล่ำปลีผัดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กะหล่ำปลีผัดกุ้ง อย่าลืมฝาก เอ่อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ